สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู้คูสู้คนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคน เอฟ ซี ก็ว่าควรสิเปลี่ยนเป็นลั่นป่าได้แล้วว่าซั่นเนี่ยว่าไปหาเฮ็ดแล้วห้องขับโคกขับป่า ก็มันดีใจเนาะบางคนก็เอออาจสิบอกว่า เห็นเฮ็ดก็สิห้องเห็นหยังบ่เคยเห็นตีนั่นนี่ เคยเห็นอยู่จ้าเนาะแต่มันอยากห้องมันออกมาโดยอัตโนมัตินะแม่ ตอนนี้เรากำลังสิไปหาหน่อไม้เด้อทุกคนมื้อนี้ซอนสิพาทุกคนไปหาหน่อไม้อยู่หนองกับแม่รุน นี่
สบายดีพี่น้อง มาขึ้นมาไปเบิ่งเขาหน้าจังหวัดสุข
ไปเออแม่น
บ่ได้ไปเลาะถึงสิสุข
เดี๋ยวสิลงไปหาหน่อไม้มาแกงใส่เห็ดปวกทุกคนเมนูแซ่บเด้อมื้อนี้นะเนาะ เพราะว่าได้เฮ็ดมาบ่หลายปานใดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
บ่แก่ บ่มีมือแกะเอา
มันกะ แกงตลอดเนาะส่วนหลายก็มีแต่แกงเมื่อวานนี่ก็ได้กินแล้วผัดกะเพรา มื้อนี้ก็เลยอยากแกงใส่หน่อไม้เนาะคือสิแซ่บ ก็เลยชวนอีแม่ลงมา ชาวนานี่ก็ดีใจเนาะคันเห็นเขาออกเขาหยังเป็นห่วงงามปานนี้
เขางาม
ก็ถือว่างามอยู่ได้แม่เนาะนาเจ้าในเทิงค่ะ ของอันเข้าเจ้าผู้ท่วงของซุมเฮาว่าเขาสิรีบลายตอนน่ะเขาสวรรค์ออกก่อนหมู่เนาะจนว่ามันหางแดงแล้ว
ขยำหน้าให้หน่อยมันก็งามขนาด
แต่สุดท้ายแหละตัวมันออกก่อนนะเฮากับว่ามันบ่ได้รีบลายพวกออกน้ำหลังในนี่น่ะ ของเขานะสาวที่ออกน้ำหลังในโนนโกกระเดาน่ะรีบหลายๆแม่ เพราะแนมเบิ่งนั้นเป็นหมากแบบใสๆนะทุกคนมันหูโลดเนาะ ปาดบรรยากาศแบบดีเลย อืม คือแนมเบิ่งนะมันหูโลดเนาะ ตัวได้รีบๆนะมันสิบ่เป็นสีดำเด้พี่น้องมันเป็นสีเหลืองๆนี่นี่สิให้เบิ่งสิรีวิวเขาซะดอก นี่เห็นบ่ นี่มันต่างกันเนาะอันนี้นะเม็ดที่มันมีเขามันก็สิเป็นสีดำๆตัวมันบ่มีเขามันก็สิเป็นแบบนี้นี่มันเป็นลีบเห็นบ่บ่มีหยังนี่ อันนี้เขาลีบเป็นลายลายเด้นี่นะ เป็นเบิดโน่นก็กระเดาเฮ้ยแม่ แท่นั้นนะบ้าวนะแล้วเอาปุ๋ยอันนั้นอันนี้มาสีดเนาะ อุตส่าห์ว่าบำรุงครัวมัน พันแห้งเป็นรู้สึกว่า ป๊าดพลาดเกือบมันกิ่งลงนี่ เจ็บขอขาได้บัดนี้ น้องบัวกับเบิ่งแนะนำเต็มน้องพี่น้อง ก็ความจริงมันเต็มอยู่แต่ว่าหญ้ามันขึ้นสูงเนาะตามตะพังอะไรอย่าคือมันอยู่ลุ่มนี่ เพราะว่าตะพังมันบ่แปนเด้มันมีแต่หญ้าคา นี่ เบิ่งดู อืมแหนงหน่อไม้ไล่ทุกคนเดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง
ลุงไปทาง
นี่ ลุงเลินบอกมาทาง
ไม่ใช่
บ่หูว่าไผทาง
เรือลุงเดิน
นี่ นี่แหนง เดี๋ยวก็เกียงนี่เห็นบ่ล่ะคะ นี่
นี่มันไม่ได้
เออโอเค
มันก็มันคายอยู่แล้ว
นั่นนั่น
บางแม่มันแตก
บ่ได้ใส่ถุงมือมาโอ้
จากหูอยู่มาหาแล้วไม่ได้บ่ใส่ถุงมือ
อ่ะ นั่นนั่น อุ้ยบ่ายอีบัง มันนะเอ้ยจ้า
มันน้อย
อืม
ก็ได้ สิบนะ
ดีพี่น้องอันนี้คือหน่อไม้ไล่เด้อจ้า นี่ ฮักอร่อย นี่
อันนี้เอาอีกอันนี้มันบอก แต่มันหม้อใหญ่ดิ
หาแนงหน่อไม้ไล่เกียงอีแม่เบิดปีหากะสิลงมาเถื่อทับอิด เราบ่ค่อยลงมาดอก ส่วนหลายมีแต่ฮักอยู่ในบ้านมาแกงแบบเห็นแหละทุกคนเพราะว่าซ้อนมักเมื่อเอาหน่อหน่อไม้สังไผ่อยู่บ้าน
หน่อไม้ตัวเองก็มีอยู่บ้านมันเบิดเลยเด้อยู่บ้าน เบิดนอน
แม่เฮาว่าส่องเข้าไปหันเฮาเห็น แนงมัน นี่ เสิงแขนเจ้าขึ้นเทิง เขาฮักแล้วมั้ง
เป็นไม้ว่าตัวบ่ฮักมันเป็นไม้
เห็นปะ ปลาทองหองออกออก
บ่ฮักห้องเจ๊
เมื่อสอบอยู่เฮือนบ่
สองสอง
นี่ ตัวโซนฮัก อันนี้แหละก่อนน้องใหม่ก็หาได้ขั้นน้องนี่แหละพี่น้องเนาะ นี่นี่แม่ ปาดงามเดตัวนี้ค่ะ ว้า หนอไล่นี่ ทุกคน
อุ้ย สร้างแต่คนมัน
นี่ เสียงออดออด อีแม่ฮักดีกว่า ได้แม่นอนหนึ่งในกลางเห็นบ่
ไม่ใช่เบิด
ยังยังนี่นี่เดี๋ยวเสิงมือเฮานี่ นั่นแหละ ยังแนงหนึ่งทั้งนะ
ก็ออกดีไม่ได้
เด้ในกลางมันเห็นบ่ เอ็นนั่นล่ะ นี่หาสองเกาะเนาะเดี๋ยวเขาก็สิสอมเอาแล้วก็เมื่อ แต่ว่ากาบมันสิเมื่อแกะให้งัวกิน อันนี้เนี่ย หน่อไม้บงนะทุกคน พี่ นี่ แกงแหนงน้อยๆนี่พอดีแซ่บเห็นบ่เนี่ย นี่ หน่อไม้หนานี่มันสิบ่อันนั้นแล้วเนาะ
โอ้ยปวดขาเลย
มีแต่แหนงพอดีแกงแซ่บทุกคนนี่เวลาเราเอาไปปอก แล้วก็บ่บ่ต้องทุบเนาะแกงเป็นแหนงแบบนี้เลยจ้า ขอให้ขัดต่ำ สมบ่มีตัวได้สมบ่
โอ้ยเป็นกระแสบขนาด
พอดีงามเลยนี่แหนงน้อยๆน้อยๆหน้านี่มันสิบ่ค่อยมีหน่อมันแล้วเนาะทุกคนดำเกาะมันนะเพราะว่ามันขึ้นวิดเบิดแล้วเด้ มันก็สิเหลือแต่แตกแหนงบัดทีนี้เนาะ แม่สอมาบอกมัน เบิ่งแหนงามบักอย่างคักเลยลอยสอยอยู่ บัดทางออกแล้วงามงามพี่น้อง แต่บ่หัวลุงเลินบ่หรือปลารวยลงมาทางนี่ พอดีมันเป็นอนาคักเลยมันเป็นอุโมงค์เลย เป็นตามมานางหลินถ่ายคลิปหรือว่านอนหลินเนาะ ปะ เดี๋ยวสิพาออกไปเลาะหน้าบัดนี้ หาเก็บผักไข่แยงผักแวนเมื่อกินกับแกงหน่อไม้ แต่ก่อนนั้นนี่มีต้นมักซิดาเนาะ หน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยหนึ่งจนอยากซ้ำหัวเด็กน้อยนี่ สวรรค์น้ำมักมาขึ้นแล้วก็ตั้งนะเฮีย ย่าซื้อคำพลังให้เนาะแม่ตะกี้นะ แล้วมาขึ้นต้นสีดานะคือจังว่าตกลงในเหงามันนะก็หาบ่เห็นเนาะ มีแต่เหีย
เรื่องเสียของ
สุดท้ายต้นในนี้มันก็ตายแบบนี้เนาะ
โอ้ยเพียงห้ากำลังสิพ่อกินกับเกลือเลยไอ้ ในสวนนะ
ชวนใส่เขาคือเห็นอ๋ออันนี้ต้นลูกมันเนาะ นี่แต่ก่อนในนี้ก็มีต้นมะนาวแล้วก็เฮ็ดครัวลงไปอาบน้ำเพราะว่าแต่กี้บ่มีกอกเด้อมีแต่เที่ยวลงมาอาบน้ำน้องพี่น้อง ต้นมักซีดาเก่าอยู่ในนี้แต่ว่ามันตายแล้วบ่เห็นฮอดซากซ้ำเนาะ ค่ำมาแล้วก็ยามมื้อแลงแล้วก็ แม่พามาลงมาอาบน้ำสวรรค์เกือบไตดิกน้ำในน้องอันนี้ สวสู่ฟังลงมาหลินน้ำกับสวรรค์เนาะน้องสาวหลาอีแม่ละคนที่เราไปบวช มาหลินแลขี่ตีนรถเฮ้ตีนรถอันเดียวค่ะคนนะสามคน เล่านะนั่งอยู่เทิง แล้วเพิ่นให้ร้านนะกออยู่ลุ่ม คือสวรรค์เองแหละ
เออน้องเออเออ
บัดไปฮอดเซิงตะลิ่งมาเลยคอยพันลอยน้ำบ่เป็นเนาะ หัวลุบปูดลงไปในในบอนตะลิ่งนะทุกคนเป็นน้ำสางในเจน้อง
ชอบหรือบ่ให้
หามบ่ได้เฮ็ดบ่ บ่ได้เฮ็ดบ่ บ่ได้ไปหาย่านว่าอะไรอันเลี้ยงงัวแหละซ่อง นี่เด็กๆนะทุกคนเปลี่ยนมือกันเนาะมือนี่เป็นพรไซ นี่พรไซ กับปาลีอยู่ผู้ อ่ะอีแม่นะเกียร์เสร็จน้ำทาง พาเลาะนา นี่ แถวนี้โอ้โอ้โอ้คันเทนาก็ได้ บ่ได้ใส่เกือบโบกอู้อังเอา กำลังเริ่มออกแถวนี้
มันยังเคี้ยว
นะแถวนี้ก็เป็นคือของระบ่าวแม่ เออมันเป็นหยังวะ
มันออกปั๊บ
นี่ จุ่มงามๆมี เพิ่นมาเก็บในเพิ่น บอนงามๆกว่านี้ก็หลายอยู่นะเนี่ย
จากแล้วเห็นแต่นี้มันเขียว
โอ้โห ขางหน้าปรีหันเขียวเขียว ใบใหญ่ๆ ไป ใส่เกียงมาใหม่ ถือของพร้อม เบิ่งแน่นี่ไปหาว่าวแต่ของเรา เขาตัวเองก็เป็นคือกัน พี่น้องเออมันสิได้เขาบ่เป็นแบบนี้ฮะ เบิ่งแน่นะเป็นข้าวก็จ่อยเกเจอยู่นี่ อย่าว่านะโนนนี่เป็นเบิดโนน เป็น เป็นคือกันเบิดเลย รีบนำ นี่ เป็นมาย่อมมาแย่ม
น้ำมันมืดที่เป็นดินแต่ก็สูงเต้ เขามันจะออกมาเป็นแน่
อืม แต่ว่ามันก็บ่ได้ติดภาคแบบแดงอีหยังเด้พี่น้อง มันบ่ได้แดงเนาะแม่เนาะ มันก็เขียวแต่แบบว่า ว่ายังไงดีล่ะ มันเขียวอยู่หางมันนั่งของหมอกแข็งแม็กอยู่
เป็นเรื่องเลย
ปาดโถ
มันจะก่อเขาออกก่อน ก็เป็นมันขี้เลย
เออพี่น้องเบิ่งตี้มันตายเบิดแล้วนี่ฮะ
ที่มีแม่แคมมาแย่ใส่เหรอ
นี่ ตายแบบดอกๆค่ะแม่เบิ่ง
ว้ายลุบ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 
เขา
ยากยากตรงนี้
อีพ่อหักว่าปีนี้เขามา
เออ
<laughs> โอ้หักกะสิได้มาเลาะทง
ได้แต่ได้แต่พูดตัวมันมันเจ๊เจ๊มันตัวมันเลย
เออเขาน่ะได้แต่แถวแคมทางนั่นพี่น้องแถวนั้นน่ะบ่ได้เป็นหยัง งามอยู่บ่ได้หลอกลวงบ่ได้จกตาแต่ว่าบัดมาแถวกลางทงน่ะเป็นเบิดทง
บอกเครื่องมาตาคนที่หนาแห้งบ่มีเหตุผล ที่จะต้นได้นะ
เจ็บได้น้ำพี่หมอบ
หกกับเติมตา
ปาดโถ ของไผกับเป็นเฮ้ย ฝากะลงตั้มตั้มเมฆ
มันแรกไปแล้วแล้วมันออกแนวลงเปิดหน้ามันหมายถึงอันนี้แค่ เอาอันบริษัท
อยู่กลางทงค่ะเนาะ ยังโศกดีอยู่เขายังมีบ่อนงามอยู่ได้แม่ แถวน่ะบ่ได้เป็นหยัง
ดอกหญ้ามันคืองาม
เดี๋ยวมาลุ้นหน้าทงนี่ว่าเป็นคือกันบ่ทงหน้าเศร้านี่พี่น้องนะ ทุกคนอยากให้ซ่อนมาอัปเดต หรือว่ารีวิวหน้าเศร้าให้เบิ่งแต่โดดแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงมา ป้าดมันก็งามอยู่ได้แม่ จนเพียงคอเฮา
งามแต่ได้มันจะเป็นที่กันด้วยนะ
นี่ ถ้างามนะมันงามอยู่จ้านี่ จนเพียงแอวเพียงคอ แต่ละปีนี่เขานี่ สิบ่คือกัน เนาะ ปัญหาของการเฮ็ดนาก็คือจังซี่แหละ มันเป็นพยาธิแต่ละปีนี่เป็นบ่คือกันเนาะ มันอยากเป็นอะไรมันก็เป็นโอ้ย บ่ได้เลือได้หลอดนี่เห็นบ่ เป็น ผู้
นี่ไม่พอมากินแล้ว
ออกเบิดแล้ว ทั่วทุ่ง ภูเขานะงามงามเลย พี่ อีแม่ยืนก็ยังจะจะไก่แอวอีแม่ขึ้นเลย ไป
บ่ได้มาเอาทางเล็ก
ให้นี่ โอ้เสียแดงว่าให้นี่แต่งามแม่
ที่แม่มันบ่งามเลย
ให้อื่นก็ธรรมดาอยู่ โอ้
คุณเขาอยากหนามันสิได้
สิได้จักสอบได้เบิ่งในนี้หมูออกยังบ่ได้ออก
โอ้ยไม่ได้เท่าเก้าบ่ มันมันมันรีบ
ว่างามกว่าปีที่แล้วพันแห้งก็บ่ได้
เป็นบ่อไปโดกเถอะ
เป็นน้ำมหาสีดเอียงมันน่ะบ่จักแม่
จัก
จะเบิ่งเขาตัวน่ะออกก่อนน่ะบ่ได้สีดก็บ่เห็นเป็นหยัง ตัวนั้นก็สีดบ่ โอ้
หยา
หยาก็บ่หยา
โอ้ยคือเป็นดอกมา
มึงแน่หนาไผหนามันยังบ่ได้ออก
เดี๋ยวบาซากับแพง
แสบเบิดแล้วนะตีนนะตอนนี้
นี่จะงามอยู่ดิ
เขางามแต่เขาหลีป้าดห่วงนี่คือมาเลิศแท้แม่ เขาอีหยังนี่นะ
ฝน
เขาแบบเขาเกี่ยวออกนะ
เขาฝนอันจะเขายังฝน
ป้าพี่น้องเบิ่ง บัดเขาป่นห่วงบักใหญ่ๆ
โอ้ใช่แต่มันขี้อยู่แล้ว เห็นเขาเกี่ยวไปแล้วนี่อีเด็กมันเป็นงามปานนี้นะ
โอ้ยเพียงหัวเข่า แถวนี้นะ ผู้ดอนนั่งกันนะ
มากระถินนั่นนะ
ปี๊บแม่
ป๊อดอย่าบักมึงให้งูไว้
เฮ็ดอะไรสิเอาได้
มันมีเขาเฮ้ย
นี่พี่น้อง
มันแม่นอยู่ก็บ่เบิ่งพินระยะมันทับเขา
มันโดกแห้งนี่เบิ่ง
มันคือเอ๋แท้
ผู้
ป๊อดพอดีกินเลยมาฟินนั่นนะสำคัญ
มันอยู่ในเสื่องเขามันเอ็นลงให้นะ เขางามอยู่หักเป็นเขาลีบ งามแต่ว่าได้ผลผลิตบ่ดีหนนะเนาะ งามแต่ต้นซื่อๆแต่ว่าบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เบิ่งของเขาเจ้ายังนางของหมอแขกแม็กอยู่เพิ่นได้ออกเพราะว่าอันนี้เขาดับน้ำหลัง อันนี้บัดขึ้นมากับเพียงเขา
มันออก
เพียงแอว
มันเป็นใบหน้านี่มันจะออก
อืม
โอ้ยจังออกแต่เขาเฮานี่เขาเขายังบ่ได้ออก
เฮาดะโตกะก้อนเฮ้ย
มันก็ออกแห้งแต่ก่อนเฮายังบ่ได้ออก
เขาเป็นเขางานหมา
เราเขียนทั่วกัน
เราเขามาผูกกันติ ให้น้อยๆนี่ก็งามแห้งขนาด
ที่แรกในลบนะ ดำที่โพดเลยแหละ
ปะยัง
โอ้ยเข่านางงามนะบ่แน่นะ เสียหาย
เป็นอันนี้เบิด เป็นคู่แบบ
ยังเห็ดมันเนาะ
เกือบสิคู่ต้นซ้ำวะ
โอ้ ม่วงนึงมันก็บ่ได้แล้วมันสิมีในอยู่บ่
ห่วงหนึ่งจะได้พอสิบเม็ดหรือบ่
ลุกลุก
อากู
เข่านางงามจะใบมัน
เกี่ยวให้งัวปะซะแม่
โอ้ย เนี่ยเกี่ยวเอาเพื่อนให้มัน ลุกมาให้ลุกเป็น
ให้นี่แทบสิบ่ออกเลย
มันเป็นแบบบ่จะออก
ยิ่งเขียวเขาย่อยขะแยคือสิสีห่วงน้อยๆอ่ะ
ปาดบ่ได้ออกก่อนกะสิเบิด
ดำเด้จนอยากตายจ้างคนดำว่าซั่น
โอ้ย
ปีนี้บ่ได้
บ่ได้หอทุนลุก
โอ้ย อันนี้แหละทุกคนเขานา
อืม
สิได้พากันเมื่อแล้วพี่น้องมาเลาะให้เลาะหน้าเนาะ ตามที่เห็นก็คือออกซ้ำนี่ก็เห็นแล้วตกใจเนาะ พอมาเห็นข่าวแล้วเออมันสิบ่ได้แหละ
ปลอออกมาแล้วก็รีบเปิด
เพราะว่ามันรีบเกือบสิเบิดเลยบ่เป็นแต่ตัวสิสุก คลิปนี้ซ้อนก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อทุกคนเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อจ้าเนาะไปแล้วสบายด
อ่าดีพี่น้อง
ี พอกันคลิปหน้า ปะแม่
มาสิปนเป็นมันบ่เนาะ
เมื่อ
รอ